เคียมรัน นาบาตินะครับก็ได้เปิดใจนะครับกับนักข่าวนะครับหลังจากที่แกชนะคะแนนอวตารพีเคแสนชัยมวยไทยยิมอย่างขาดลอยนะครับล่าสุดนี้เจ้าตัวนี้ก็บอกนะครับว่าพร้อมให้โอกาสเสือแบล็คนะครับได้แก้มือนะครับเพราะเมื่อปีก่อนนะครับเสือแบล็คเองนะครับไปชกที่บ้านเกิดของผมนะครับผมก็น็อกเขาได้เพียงแค่ 21 วินาทีของยกแรกนะครับตอนนี้ได้ยินข่าวว่านะครับเขาอยากรีแมตช์กับผมนะครับผมจึงอยากให้เขานะครับได้แก้มือในบ้านเกิดของเขานะครับและถ้าผมสามารถชนะน็อกเสือแบล็คได้เป็นครั้งที่2นี่ก็น่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับที่บอสชาตรีนะครับจะมอบสัญญาวันใหญ่นะครับให้กับผมนะครับและผมมองว่าก่อนหน้านี้นะครับเสือแบล็คเองนะครับเจอคู่ต่อสู้ที่ยังไม่ได้แข็งแกร่งมากนักนะครับแต่ถ้ารายการพร้อมจัดให้ผมนะครับเจอกับเสือแบล็คนะครับผมก็พร้อมที่จะแสดงให้ทุกคนเห็นนะครับว่าระดับฝีมือของผมนะครับแตกต่างจากเสือแบล็คมากแค่ไหนนะครับผมนับถือหัวใจนะครับนับถือในตัวของเสือแบล็คมากๆนะครับผมจะรอวันเวลาที่เหมาะสมนะครับจนกว่าผมและเขาจะได้เป็นคู่ต่อสู้ของกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าเจ้าเคียมรันนี่ก็พร้อมที่จะเจอกับเสือแบล็คนะครับและเขาก็บอกนะครับว่าที่ผ่านมานี่เสือแบล็คนี่ยังไม่เจอคนที่เก่งๆนะครับและเขาก็ยังบอกอีกต่อไปว่านะครับถ้าไม่ใช่เสือแบล็คนะครับผมคิดว่าคู่ต่อสู้คนต่อไปของผมนะครับอาจจะเป็นผู้ชนะนะครับระหว่างน้องโอฮาม่ามวยไทยหรือกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับที่กำลังจะมีโปรแกรมนะครับชกกันในเร็วๆนี้นะครับผมคิดว่าทั้งคู่คือนักชกระดับตัวท็อปของวงการนะครับใครเป็นฝ่ายได้รับการชูมือนี่มีโอกาสที่จะได้เจอกับผมเป็นรายต่อไปนะครับเพราะทั้งสองคนนี้นะครับต่างอยู่ในระดับที่สูงกว่าผมนะครับและถ้าผมสามารถเอาชนะพวกเขาได้นี่ผมก็จะยิ่งดังมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ขึ้นอยู่กับทางรายการแล้วนะครับว่าจะจัดให้ผมเจอกับใครนะครับแหมแกก็เรียกได้ว่าท้าทายไปหมดแล้วครับเจ้าเคียมรันดาบตินี่แกก็มีความมั่นอกมั่นใจนะครับแกมาโชว์ในรายการวันลุมพินีนี่เรียกว่า2ไฟนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะเจ้าพงศิรินะครับคราวนี้ก็ชนะอวตารนะครับและแกก็พร้อมที่จะเจอกับทุกคนอยู่แล้วนะครับเป้าหมายคือไปรายการวันใหญ่นะครับหลังจากที่เสือแบล็คนะครับเห็นเจ้าเคียมรันดาบตินี่เรียกว่าท้าทายนะครับเสือแบล็คเองนะครับก็ได้ตอบกลับนะครับบอกว่าวันนั้นนะครับไม่ใช่วันนี้นะครับโม้ไปก่อนครับที่ผมเงียบๆนะครับผมไม่ได้กลัวคุณนะครับผมรอแค่วันและเวลานะครับเอาคืนอย่างสาสมเท่านั้นนะครับนี่นะครับเสือแบล็คเองนะครับก็พร้อมนะครับที่จะเจอกับเคียมรันดาบติอยู่แล้วนะครับพอเรียกได้ว่าแค้นฝังใจอยู่แล้วนะครับคราวนี้นะครับก็รอดูนะครับว่าคู่นี้จะมีโอกาสได้เจอกันหรือเปล่านะครับถ้าเจอกันนี่ใครจะน็อกใครนะครับและเสือแบล็คเองนะครับตอนนี้ก็ได้เซ็นสัญญาไปชกในรายการวันใหญ่แล้วนะครับและล่าสุดก็มีโปรแกรมแล้วนะครับที่จะเจอกับ วลาดิเมียร์คุชมินนะครับในศึก ONE Fight Night นะครับในวันเสาร์ที่ 6 เมษายนนี้นะครับก็ต้องรอไฟต์นี้ก่อนนะครับเคียมรันก็ต้องรอไปก่อนนะครับให้เสือแบล็กนี่ชกไฟต์นี้เสร็จก่อนนะครับไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ยังไงยังไงนะก็มีโอกาสที่จะได้เจอกับเจ้าเคียมรันอย่างแน่นอนนะครับแฟนมวยล่ะครับคิดว่าถ้าเสือแบล็กนะครับเจอกับเจ้าเคียมรันดามาตินะครับชั่วโมงนี้ใครจะน็อกใครนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับก็หากมีข่าวสารครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันนะครับตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ @tig24 นะครับ @tig24 ฝากไว้ด้วยครับ